ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาแก้ปัญหา ไอ้จานเบรกเกลียวมันหวานนะครับ มาดูนี่นะ เกลียวมันหวาน มันนะ แล้วเกลียวที่นี่ก็หวาน ถามว่าถ้าปกติเราต้องแก้ยังไง ก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้ครับ ชุดล้อ แล้วก็แผ่นจานนี่ใหม่นะครับ ก่อนหน้าผมก็ไปเอาแผ่นจานใหม่มาแล้ว เนี่ยมันจะมีเกลียวนะครับของใหม่ๆ แล้วก็ขันเข้าไปที่ดุม แต่ตัวนี้มันหลาว มันหวานไปทั้งคู่เลยนะครับ ก็ปกติเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้กับล้อถูกไหมครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยน ทีนี้ก่อนจะเปลี่ยนเนี่ย ผมก็เลยคิดว่า จุดประสงค์ต้องการให้มันล็อกตัวนี้จานให้อยู่ แล้วก็เลยเดี๋ยวจะลองเอาเครื่องเชื่อมมาแต้มล็อกไว้อยู่นะครับ ถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ต่อ ถ้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรเสีย แต่ถ้าได้เราก็ได้กำไรนะครับ โอเคครับ นี่ก็แต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังร้อนๆอยู่ แต่ตอนเชื่อมแต้มผมไม่ได้ถ่ายไว้ เพราะว่าไม่ได้เก่ง เชื่อมไม่ได้เก่ง ก็สมัยเรียนก็พอเชื่อมเป็นนะครับ ตรงนี้จุดหนึ่ง ก็ตรงนี้จุดหนึ่งก็ถือว่าอยู่แล้ว ติดอยู่กับ โอเคนะครับเพื่อนๆ ลองไปแต้มกันดูได้ไม่ต้องเปลี่ยน แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ ไม่เสียหาย สวัสดีครับ ทดสอบ เทส เทส จึกเลยนะครับ ครับ ยังมีรอยแต้มอยู่นะ เพราะจุดประสงค์เราต้องการแค่ล็อกจานนั้นกับตัวนี้แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ